Moon, I shine in darkness. Great.
แต่อันนี้เลือกลูน่าสโนมาครับ เพราะว่า
Get ready.
เพราะว่า ไม่รู้
Be your best self.
ว่าเพื่อน sup ยังไง ถ้าเราไม่รู้เพื่อน sup ยังไง เราจะเล่นยังไงถูกไหม เพราะฉะนั้นครั้งนี้ผมก็จะมาเล่นตัว support ครับ ตอนนี้นอกจาก เอ้ย เซนยาต้าปะทุกคนคิดว่าไง คิดว่าเซนยาต้าไหมผมว่าเซนยาต้าเพราะเพราะเหมือนเซนยาต้าตอนนี้ผมก็ ไม่ไม่รู้จะเล่นยังไงเลย หมายถึงจะเล่นเล่นแล้วพูดไปให้ทุกคนฟังยังไง เพราะว่า
Blow up.
เฮ้ยเฮ้ย
I suck.
อ้าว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 ตาย
That's a good feeling. Be strong together.
ตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าใครเป็นแท้งเรา แต่ถ้าเวนอมมันดูแข็งแล้วก็ซ่าขนาดนั้นผมก็เอา ไว้ที่เวนอมแล้วกัน
A nice deep freeze.
เฮ้ย สไปเดอร์แมน
This is real firepower!
อันนี้ของใครอ่ะ
I need some help.
สไปเดอร์แมน low โอเค ตอนนี้ผมยังไม่เห็นใครเลือดแบบ เลือดลงแบบชัดๆ ให้ผมเห็นในการ sup ของผมนะ แต่ก็ยังไม่มีใครเดทอมองเล่นะครับ
Blow up.
แล้วผมก็ยังไม่เห็นว่า <laughs> สกอร์ support เป็นยังไงด้วย ตอนนี้ก็ต้องถูๆไถๆกันไปก่อนเฮ้ย สไปเดอร์แมน
I suck. Spider Zero must reach the shrine.
ชิปอาจจะเป็นเกี่ยวอะไรสักอย่างที่เป็นเอ่อ buff ประเภท เอ โอ อี กับเพื่อนรอบข้าง เพราะฉะนั้นผมจะกดๆไปก่อนแล้วกัน ส่วน E อะ buff ส่วน E อะฮิวชัดเจนนะครับ
Be your best self. It's okay. Admit it. You I suck.
ส่วน ulti อ่ะไม่ต้องถามหานะครับ แข็งอยู่แล้ว แข็งแบบชัดเจน แล้วถามว่าทำไมผมไม่อ่าน skill เอ่อชอบชอบดูเองมากกว่า
Together.
เอ้ยอ้าโอ้โอ้โอ้แย่แล้ว ตายแบบนี้ ulti
Don't mess with the amazing Spider-Man!
โอ้ไฮไลท์ได้เลยนะ
You're halfway there.
step ไฮไลท์ได้เลยนะ
Fight. I am ready to put on a show.
เรียบร้อย มาลุยลุย dance dance เพื่อน dance เพื่อน dance
Almost there. Don't turn back now.
อันนี้น่าจะ buff damage อันนี้ฮิว
A nice deep freeze.
ตัวหลังโอเค
I'll patch you up.
Rest once more.
สไปเดอร์แมนอยู่ไหนวะ
Our success is woven into the web itself.
โอเค เมื่อ กี้คลิกขวาแล้วคลิกซ้ายทีเดียวตาย
Vehicle reached the checkpoint.
เลยครับ
Keep up the momentum.
ไม่ใช่ทีเดียวเดี๋ยวต้องเรียกว่าสอง ที
Be strong together.
แต่คลิกขวาลูน่าแรงอยู่ใช้ได้ใช้ได้
A nice deep freeze.
Judge, jury, executioner!
It's okay. Admit it.
เป็น
You need me.
They're on your tail.
เป็นเกมที่ skill นี่ดูยากกว่า Overwatch อีกนะ ถ้าถ้าทำคลิปประเภทประเภทที่แบบแนะนำ skill ตัวละครนี่น่าจะหากินง่ายนะครับ <laughs> หากินง่ายนี่หมายถึงมีคนดู
Glow up.
ก็น่าทำอยู่นะ
That's it! Don't let anything stand in your way.
จริงไหม
The web beckons, and we shall not be deterred.
Don't mess with the amazing Spider-Man!
โอ้โห อันติ แล้วไม่มีใครกันได้แบบเมื่อกี้เต็มเต็มเป็น เอล อี อ่ะ
Don't mess with the amazing Spider-Man!
Double K O!
สไปเดอร์แมนฝั่งเขาค่อน
I've still got songs to sing.
ข้างเก่งนะ
I'm opening a portal.
I suck. Glow up.
กลับมาหน่อยเวนอมเดี๋ยวตายไม่ทันแล้ว
So close! This is your big chance!
แล้วสไปเดอร์แมนตัวนี้มันไม่ตายสักทีวะ
There they are.
I'm doing this my way!
A nice deep freeze. Glow up.
ใครก็ได้ เล่นงานสไปเดอร์แมนได้หน่อย มันมันเหมือนเกนจิเลย
Snowball fight.
โอ้โดนเต็มเต็มแข่งได้ด้วยอ๋อฮักมัน เป็น summon หรอ
A nice deep freeze.
หรือยังไง น่าสนใจแฮะเฮ้ยการโอ้โหการยาวเลยการยาวเลยแบบนี้
Born again!
I am ready to put on a show!
อะไรไม่รู้แต่บอกไว้ก่อน
Judge, jury, executioner!
Another epic victory!
วู้ฮู้
Big win!
เมื่อกี้ผมเม้มปากอยู่เพราะว่ากำลังโฟกัสนะว่าควรเดินไปทางไหน โอเคลูน่าสโนเป็นเซนยาต้านะครับ มาครับบูธแบนเนอร์ด็อกเตอร์แบนเนอร์กับฮักโฮแกนไม่ใช่ สิ่งที่น่ากลัวอยู่อย่างเห็นได้ชัดก็คือ ไม่มี support โอ้ไม่มี ซับ
Thirty seconds before you attack.
ไม่มีซับของแท้ เลย
Get ready.
ตายแล้ว ผมคิดว่าเกมไหนที่ไม่มีซับน่าจะ
The, uh, the stakes have gotten a little bit bigger than the neighborhood, haven't they?
อันตรายนะครับ แต่มาดูกันว่าเราจะยืนอยู่กันได้มากแค่ไหน ผมนึกว่าต้องเก็บ
One.
stack นานกว่านี้ซะ อีก เพราะ
Don't forget,
เพราะปกติไม่
securing the mission area is your top priority.
ค่อยเห็นฮักไง ผมก็เลยสงสัยว่า เฮ้ย มันเป็นฮักได้เร็ว โอ้ยฮักออกมาแล้ว ฮักโกดลิง ไม่ได้พูดไม่ได้ อันตราย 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 โอ้ยฮัก stun นี่เอง ฮักโกดฮักต่อย ฮัก smash ฮัก smash ฮักต่อย ฮัก ทุบเกาะฮัก โยนอะไรไม่รู้ ฮัก ฮักกลายเป็นด็อกเตอร์แล้ว ด็อกเตอร์ต้องเล่นแบบนี้ฮะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันดันมีตัว มันดันมีตัวรู้ นี่ไง เห็นชัดเจนเลยหลักฐาน โอ้ ฮักอยากใส่เดียวกับเวนอมตบ ต่อย ต่อยรัวรัวกับเวนอมใส่เดียว มาดีก็ได้
Get that vehicle to its destination.
หมด ตบ ให้สตันสร้างก่อเรียบร้อย โอเค เฮ้ยฮักฮักมี เฮ้ยเฮ้ยใครวะน่ะใครวะน่ะ ฮักอยากต่อยกับแบล็คแพนเตอร์ โดน
Always use a shield.
ทุกคนต้องการอ๋ออุ๊ยเดี๋ยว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 ใช่ปะนะใช่ปะนะ ใช่ปะนะ โอเค ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่มาแล้ว ฮัก ต่อยเวนอมก็มา เดี๋ยวเจอโอ้เดี๋ยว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 กลับไปหลังก่อนกลับไปข้างหลังก่อนโอเคโอ้ยเจ็บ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  ตบ โอเคเดี๋ยวฮักฮักขอ โดดไปข้าง หลัง อ้าวไม่ไปเลย
You're halfway there. Keep going.
ต่อย กับเวนอมแบบหนึ่งหนึ่งแบบไม่กลัว มาดีมาก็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  โอ้ไม่หนึ่งหนึ่งละ เมจิกไม่ช่วย อันติคืออะไรไม่รู้อะ ฮักอยากระเบิดอุ้ยอุ้ย ฮักฮักเป็นไรไม่รู้ ฮักเป็นไรไม่รู้ โอ้มันตบได้รัวๆนี่เอง พอเป็นร่างนี้ อ๋ออ้าวหมดเร็วซะด้วยหมดเร็วซะด้วย ฮักฮักอ่ากลายเป็นด็อกเตอร์แล้วช่วยด้วยช่วยด็อกเตอร์ด้วยช่วยด็อกเตอร์ด้วยช่วยด็อกเตอร์ด้วย <laughs> มันเปราะบางมากเลยด็อกเตอร์ ฮักกระโดดจากบนฟ้าลงมาที่พื้นทุบ โดนไอ้สตาร์โลดสตาร์โลด โดน
I don't think that's the welcoming committee.
โดนแบล็คแพนเตอร์ก็มา มาดี
Thanks to the web of life and death,
ไปไหนวะ
probably seen versions of me in every alternate dimension, huh?
โอ้มัน โอ้ไอแผ่นเด้งเนี่ยไม่ควรเล่นนะ แผ่นเด้งไม่ควรเล่นไม่ควรเล่นมากๆไม่ควรไม่ ว่าให้เล่น เจ็บโว้ย เออต้องช่วยช่วยกันทำไมกินหน่อย โดนซะไอโทนี่ ไปไหนวะ โอ้ยช่วยรวมกลุ่มกันได้ไหม มาใส่เดียวกับเวนอม โอ้ลำบากจริงตอนนี้ ก็คือไม่ไม่มีพื้นที่ไม่มีพื้นที่ยืนไม่พอ เฮ้ยโอ้ยฮักโดนกาด วูดแบนเนอร์มันยังบังคับตัวเองบนอากาศยังไม่ <laughs> น่าจะสู้ได้แหละเอา โอ้ตายแก ฮักก็สนุกอะ แต่ขอเปลี่ยนตัวหน่อยแล้วกัน ใส่เลยเมจิกไปใส่เดียวเลย อะไรวะน่ะ
Glow up. I like it cold.
This is real firepower!
Be your best self.
Maximum pulse!
เฮ้ยโอ้โหเกือบดีนะหลบได้
Be your best self.
เอาตาย ตอนนี้ทีมมีปัญหาแล้ว ปัญหาก็คือ เกิดอะไรขึ้นผมไม่เข้าใจ โทนี่สตาร์คทีมเราก็โคตรตึงเลย ส่วนรวมค่าไปตั้งยี่สิบสอง
I suck.
แต่ตอนนี้เราเดินไปไหนไม่ได้ เพราะเหตุอันใด
I put you on ice. Enemy ahead of us. Be your best self.
อ่ะ โทนี่ไปเล่นเลย Let him cook you know
That's it! Don't let anything stand in your way.
ใครไปตายวะนะ
Be your best self. I am ready to put on a show!
อย่าอย่าตายกันหมดดิ ไปไหนกันหมดอ่ะ
Need some help. It's okay. Be strong together.
Zero must reach the
I like the cold.
This is our duty.
ตอนนี้ขอเมมหน่อย มันโฟกัสอะไรไม่ได้เลย
Hey, Teeny, enjoy the fire!
Be strong together. Nimble. A nice deep freeze.
This is real firepower!
Maximum pulse!
เรียบร้อยไปหวัน รับเต็มเต็ม
Fire! Nobody can hang with the pulse.
What do I do? That one hurts. Blow up. I like the cold.
โอ้โห มันเริ่มเล่นข้างหลังละ โอ้โห ซับก็ใช่ว่าจะดีพี่ชายเมื่อกี้
Only sixty seconds left. Get that feeling moving again!
ไปถึงอ่ะโอ้โหไม่ใช่ว่าซับจะดีซะหน่อย
Budokan, quickly!
พี่ชายไม่ต้องมาเล่นเล่นผมคนเดียวก็ได้
See them? Right there. A nice deep freeze. Be your best self. Enemies better beware. Do I grow like a girl?
สวย
Down to thirty seconds.
As if the winds themselves have been silenced.
โอ้ย โดน โดน
So close! This is your big chance!
มาเร็ว สไปเดอร์
There is no time to be subtle.
The final ten seconds!
เข้าได้ เข้าได้ ผมมี ulti ด้วย ไม่น่ามีใครกล้าเข้ามาหรอก
I unleash the Vishanti's power.
I am ready to bring show!
กด ulti แล้ว บูส
You'll have to keep fighting until we have a winner.
บูส บูสบวกฮิว
Do some damage.
บูสบวกฮิว สู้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 บูส
I don't have to be center stage.
บู ส
I like the cold. How you're frozen! Be your best self.
ตอนนี้ฮิวห่างๆครับฮิวห่างๆฮิวห่างๆทำ damage ห่วงๆโอ้โห ulti สวยมาก เรียบร้อย
Another epic victory! Big
สุดท้ายแล้วครับ อะไรติดขัดแปลว่าต้องมี support โทนี่มันเล่นดีมากตอนนี้ ดูดิสามสิบเลย <laughs> อย่างตรึง กดไลค์ให้ตัวเองครับ เป็นพวกหลงตัวเองนั่นเอง อ๋อ นี่จังหวะ
Be strong together.
จังหวะฮิวแล้วแช่แข็งแบ็ควันเทอร์โคตรสวย
How you're frozen!
ปุ๊บ แล้วก็ตาย แช่แข็งแล้วเราจะยิงดีมากเลย นึกว่าลูน่าสโนจะเหมือนเหมยสิที่แท้ได้มาเป็นเซนยาต้า